สวัสดีค่ะทุกคนมาเด้อขอสิโซอันนี้ให้เบิ่งนะจ้า เบียร์นะคะ เขาเขียนว่า lucky อยู่หันคนคนข้างหลังก็อยากโซ <laughs> อาเช็ดก่อน
Mm.
เบิ่งดู เป็นพระ เขาเฮ็ดขวดงามงามเด้อจ้าเบิ่ง
Alicante.
ประเทศไหนจ้ะเนาะ
Mmm. แซ่บ
แซ่บ
อร่อย
เขาเขียนว่า lucky ป่ะนะโชคดี เบียร์เป็นพระเด้อจ้า เป็นพระท้องอ้วนๆนั่นเด้อจ้าเบิ่งพระอันที่เหลือกินเหลือใส่ขวดเขาเฮ็ดงามงามเด้อป๊าป๊า can you read away from
It's nice, a little bit fizzy. What's the word for fizzy?
frizzy ซ่า
Sa.
เออ But where they come from?
Give it a whap.
Manchester.
Now bottled.
China.
Pineapple.
Built and bottled in China by Lucky Drink.
See the butter?
Yeah. อ๋อนี่ไงปลา rice rice and sad ข้าว rice then ก็ by Lucky Natural Brew from what's that?
Mushrooms.
Water, rice, hops, what's that? Yeast with no something, I don't know.
Yeah.
See the cup. แซ่บอยู่เด้อจ้าเข่าเฮ็ดมาจากเข่าอืม Cheers.
Bon voyage.
โชคดี เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งนะเป็นพระไปอันช้อปปิ้งเด้อจ้าไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มก็เลยเห็นก็เลยว่าอู้ว้ายว่าซั่นคือว่าเบียร์ลักกี้ว่าซั่นป๊าดก็เลยแบบว่าอันลองซื้อมากินเบิ่งดูว่าซั่นอันซื้อมาสองขวดเด้อจ้าว่ามันสิแซ่บบ่เพราะเจ้าของบ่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 ค่อยกินแอลกอฮอล์เด้อจ้าก็เลยบ่ได้ซื้อหลายก็เลยซื้อมาสองขวดให้อัน <laughs> เธอมาแอบดูอะไร
All right, mate.
ซื่อๆก็มายืนเบิ่งกันว้ายมาจ้องมาบ่บ่อยากได้กี่ขวด tonight
Tonight. And look, I got hair as well. Look. Look like Prince William.
อันนี้ Prince Adam เด้อจ้า <laughs> อันนั้นเพิ่นมีเคสอันนี้เคสนะจ๊ะ
Kitty Kate.
อันนี้เคสอันนี้เคสอันนั้นเคสนะจ๊ะโอ้ยว่าหัวหัวคำคำแล้วจ้ะแมันเมาเบียร์ละที โอ้ยเพิ่งกินเพิ่งกินได้นิดนึงอะอันหน้าก็มาแดงแค่มันฮ้อนนะจ๊ะเพิ่นเปิดเครื่องอุ่นนะจ๊ะโอ้ย โอ้ยเบียร์ลักกี้ข่อยก็สิลักกี้แล้วบัดนี้นะ ลักกี้สี่สิบสามแล้วให้มันลักกี้เนี่ยสูเบิ่งดู ยกขึ้น ว้ายเขาก็สร้างเฮ็ดมาเนาะ เขาก็เฮ็ดแบบว่าแปลกๆใหม่ๆให้มันขาย อะเอ่อลักกี้พุดดาว่าซ่านอันเขาคือเอาอันพุดดามาใส่เหล้าเบิ่งดูสังคมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแล้วเด้อจ้ามันก็บ่แม่นมาจากไทยเฮาดอกค่ะเป็นไทยเฮาก็สิแบบว่าดราม่าจังซี้ อันนี้มันมาจากไชน่ามั้งแต่เขาเฮ็ดไอ้ ดื่มอยู่ไอ้แมนเชสเตอร์อีหยังนี่แหละ โอ้ยข้อยก็บ่รู้เด้อจ้าแต่ขวดมันสวยดีอย่าด่ามาหาข้อยเด้อ ผู้ใดก็ได้ เพราะว่ามันสวยดีขวดมันสวยดีอัน เอ็ดเอ็ดได้เอ็ดก็เลยเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเดี๋ยวก็สิเฮ็ดแต่กับข้าวอะเดี๋ยวก็สิเบื่อมาเบิ่งนี่ขวด มาเบิ่งขวดใส่อันเบียร์ไอ้อัน เป็นพระเด้อจ้าเบิ่ง เขาเฮ็ดได้ดีมากเลย พุ่นน่ะขายโฆษณาให้เขาอีก โอ้ย เบิ่งดู พระก็เลยบอกว่าโอ้ย แต่เพิ่นก็บ่เฮ็ดน่าเกลียดดอกเนาะมันก็มันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่ามันก็บ่มีแอลกอฮอล์ที่แรงเด้อจ้ามัน เอ่อแอลกอฮอล์เท่าไหร่เนี่ย แอลกอฮอล์ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอยู่ก็แซ่บอยู่แต่มันแบบว่ามันซ่าเกินไปเขาใส่แบบมันซ่าเกินไปจังซี้นะ อืม อืมอร่อย อร่อยมันบ่แรงเกินไปเด้อจ้าอร่อยกินง่ายดี โอเค เอามาให้เบิ่งเด้อจ้า อันแปลกใหม่ดีก็เลยอันอันอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้าไปแล้วบ๊ายบายโชคดีทุกคนเด้อ เบิ่งเขาก็เฮ็ดให้เนาะโชคดี เบิ่งคักๆพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อืม ไปแล้วบ๊ายบาย